เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนมีโชคลาภทำอะไรก็ขึ้นขณะที่บางคนกลับเจอแต่ความลำบากทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำความชั่วใหญ่โตอะไรหรือทำไมเราบางทีก็รู้สึกติดขัดไปหมดทุกเรื่อง แล้วไอ้การกระทำเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไปในชีวิตประจำวันเช่นการพูดจาดีๆสักคำการยิ้มให้กันการเก็บขยะเล็กๆน้อยๆการรักษาสัญญาเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่ความคิดแวบเดียวในใจของเราสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อบุญกรรมสวรรค์นรกชาตินี้ชาติหน้าได้อย่างจริงจังเชียวหรือ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงได้ละเลยไม่ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้กันนักหนอ สัจธรรมข้อนี้โยมเอ๋ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง เพราะในพระพุทธศาสนาแล้วนั้นไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่จะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญทุกสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัยและผลของการกระทำของเราหรือที่เรียกว่ากรรมนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การกระทำที่ยิ่งใหญ่หรือความผิดบาปที่อุกฉกรรจ์เท่านั้นแต่รวมถึงสิ่งที่เราทำเล็กๆน้อยๆในทุกๆลมหายใจเข้าออกด้วย ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทว่า ปุริโสกุมภมิทังปูเรติอัปปาเปนทินทุนาแปลว่าคนย่อมยังหม้อให้เต็มได้ด้วยหยาดน้ำทีละน้อยๆ หรืออีกประโยคหนึ่งที่ว่าบาปกรรมก็ย่อมเต็มได้ด้วยการกระทำเพียงเล็กน้อยเช่นกัน โยมเอ๋ยลองนึกภาพดูสิว่าหยดน้ำเล็กๆเพียงหยดเดียวดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรแต่เมื่อมันหยดลงสู่ภาชนะเดิมซ้ำๆไม่ขาดสายไม่นานหม้อนั้นก็ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำเช่นเดียวกัน การกระทำดีเล็กๆน้อยๆหรือการกระทำไม่ดีเล็กๆน้อยๆก็ย่อมสะสมบ่มเพาะเป็นกรรมที่มีกำลังมหาศาลได้การพูดจาอ่อนโยนการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆการมีเมตตาแม้เพียงในความคิดการรักษาศีลเล็กๆน้อยๆอย่างเคร่งครัดสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นหยดน้ำแห่งบุญกุศลที่ค่อยๆเติมเต็มบุญบารมีเราให้เต็มเปี่ยมส่งผลให้จิตใจเราผ่องใสเบิกบานทำให้ชีวิตในชาตินี้พบเจอแต่ความสุขความเจริญและเป็นปัจจัยไปสู่สุคติภูมิในชาติหน้าได้เช่นกัน ส่วนการกระทำที่ไม่ดีเล็กๆน้อยๆเช่นการพูดโกหกเล็กๆน้อยๆการนินทาว่าร้ายการขาดความเคารพการละเมิดศีลเล็กน้อยการทิ้งขยะไม่เป็นที่การเบียดเบียนสัตว์เล็กการคิดร้ายแม้เพียงชั่วครู่ก็ล้วนเป็นหยดน้ำแห่งอกุศลกรรมที่ค่อยๆสะสมพอกพูนนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนใจในปัจจุบันและเป็นเหตุปัจจัยไปสู่อบายภูมิในอนาคตได้เช่นกัน แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงละเลยมองข้ามมันไป ก็เพราะว่าเรามักจะมองเห็นแต่ผลที่ปรากฏในทันทีทันใด เราขาดสติที่จะพิจารณาถึงเหตุและผลที่ต่อเนื่องยาวนาน เรามักจะประมาทคิดว่าเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร เพราะไม่เห็นผลเสียในทันที ไม่เห็นว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรใหญ่โตในอนาคต ทำให้เราไม่ระมัดระวังในการกระทำความคิดและคำพูดของเรา ดังที่องค์หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง ท่านได้เน้นย้ำอยู่เสมอว่า จงอย่าประมาทในสิ่งเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กน้อยนี่แหละ คือบ่อเกิดแห่งสิ่งใหญ่ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วก็ตาม ท่านสอนให้เรามีสติอยู่ทุกลมหายใจ ให้ใส่ใจในรายละเอียดของการกระทำทุกอย่าง เพราะสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้นี่แหละ ที่จะหล่อหลอมตัวตนของเรา และกำหนดทิศทางชีวิตของเราในที่สุด และท่านองค์ดาไลลามะที่ 14 ก็ได้ตรัสไว้ในทำนองเดียวกันว่า Even a small act of kindness can make a large difference in someone's day หรือแปลว่า แม้แต่การกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในวันของใครบางคนได้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่น และต่อโลกนี้ได้อย่างมหาศาล ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจึงขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคน จงหันกลับมาพิจารณาใส่ใจในทุกๆการกระทำทุกๆคำพูด และทุกๆความคิดของเราให้มากยิ่งขึ้น อย่าได้ประมาทในสิ่งเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กน้อยนี่แหละ คือเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดีและกรรมชั่ว ที่จะงอกงามออกดอกออกผลในชาตินี้และชาติหน้า ขอให้พวกเราจงมีสติระลึกรู้ และเลือกที่จะเพาะปลูกแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม เพื่อชีวิตที่ผาสุกสงบเย็น ทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพเทอญ
ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำอจิรวดี ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถี ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพ มีชายผู้หนึ่งชื่อว่ามังคละ มีอายุราว 40 ปีเศษ ประกอบอาชีพทำนาเลี้ยงชีพ มังคละเป็นคนจิตใจดี ไม่ได้คิดร้ายกับใคร แต่มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งที่ติดตัวมาตลอด นั่นคือความไม่ใส่ใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มังคละมักจะคิดว่าเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เมื่อกินข้าวเสร็จก็วางจานชามทิ้งไว้ ไม่จัดเก็บให้เรียบร้อย ปล่อยให้มีเศษอาหารอยู่ตามพื้น เมื่อใช้อุปกรณ์ทำนาเสร็จก็มักวางทิ้งไว้ตามพื้นดิน บางครั้งก็ถูกแดดถูกฝนเสียหาย ต้องซื้อหาใหม่บ่อยๆ เมื่อตักน้ำจากบ่อกลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบ่อที่ชาวบ้านใช้ร่วมกัน ใช้เสร็จก็ปล่อยให้น้ำหกเลอะเทอะ ทางเดินเฉอะแฉะ ไม่คิดจะเช็ดถูหรือทำความสะอาด แม้แต่เปลือกผลไม้ที่กินเสร็จก็โยนทิ้งไปข้างทาง โดยไม่คำนึงว่าอาจมีใครเดินมาเหยียบพลาดพลั้นได้ในความมืด หรือก่อให้เกิดความสกปรกแก่ทางเดินส่วนรวมด้วย ด้วยนิสัยเช่นนี้ ชีวิตของมังคละจึงเต็มไปด้วยเรื่องจุกจิกกวนใจ ข้าวของในบ้านมักจะหาไม่เจอหรือชำรุดเสียหายก่อนเวลาอันควร เพราะไม่เคยจัดเก็บให้เข้าที่ แปลงนาที่อุตสาห์ลงแรงไถหว่าน ก็มักมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ อย่างรั้วพัง หรือทางน้ำอุดตันอยู่เสมอ เพราะไม่เคยดูแลซ่อมแซมจุดเล็กๆน้อยๆให้แข็งแรงตั้งแต่แรก คนในหมู่บ้านก็มักจะเว้นระยะห่าง ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ หรือช่วยเหลือมังคละเท่าไหร่นัก เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนไม่รักษาความสะอาด ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แม้จะไม่ได้เกลียดชัง แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจที่จะร่วมงานด้วย ชีวิตของมังคละจึงมีแต่เรื่องขุ่นข้องหมองใจเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ วันหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาแสดงธรรมที่ใกล้หมู่บ้านของมังคละ มังคละจึงได้มีโอกาสไปฟังธรรมนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กองกรรมทั้งหลายนั้นเกิดจากการสะสมของกรรมเล็กๆน้อยๆ เฉกเช่นเดียวกับตุ่มน้ำที่เต็มเปี่ยมได้ด้วยหยาดน้ำทีละหยดหยด หรือกองไฟที่ลุกโชนได้จากประกายไฟเล็กๆเพียงน้อยนิด การกระทำทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในจิต ก่อร่างสร้างวิบากกรรมตามมาเสมอ มังคละได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเหมือนมีฟ้าผ่าลงกลางใจ เขานึกย้อนถึงเรื่องราวในชีวิตตนเอง ตั้งแต่จานชามที่ไม่เคยจัดเก็บ อุปกรณ์ที่ปล่อยทิ้งขว้าง ทางเดินที่เฉอะแฉะ เปลือกผลไม้ที่โยนทิ้งไปอย่างไม่รับผิดชอบ เขาก็พลันเข้าใจว่า เหตุใดชีวิตของเขาจึงเต็มไปด้วยความยุ่งยากเล็กๆน้อยๆที่ไม่จบสิ้น ความไม่ใส่ใจเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลแค่ตัวเขาเอง แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เขาเพิ่งจะเข้าใจในวันนั้นเองว่า เรื่องแค่นี้เองที่เขาเคยคิด แท้จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องแค่นี้เองเลย มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่ค่อยๆงอกงามขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป ก็ล้วนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราอาจมองข้ามไป นี่แหละโยมเอ๋ย การกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะการจัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ การรักษาความสะอาดในที่สาธารณะ การพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ การมีน้ำใจแบ่งปัน แม้กระทั่งความคิดเล็กๆน้อยๆที่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญญกรรมที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย เปรียบเสมือนหยดน้ำที่เติมเต็มตุ่มบุญของเราให้เต็มเปี่ยม จนส่งผลไปถึงสวรรค์นรกในสัมปรายภพ และความเป็นอยู่ที่ดีในชาตินี้และชาติหน้าได้อย่างแท้จริง ส่วนที่คนส่วนใหญ่ละเลย ก็เพราะหลงคิดไปว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่สำคัญ เหมือนที่มังคละเคยคิดนั่นเอง ขอให้โยมทั้งหลายจงมีสติระลึกรู้ในการกระทำทุกขณะจิตเถิด สาธุ การกระทำเล็กๆน้อยที่เรามองข้ามไปในชีวิตประจำวันนั้นส่งผลต่อบุญกรรม สวรรค์นรก ชาตินี้หน้าได้จริงแท้แน่นอน ไม่มีผิดเพี้ยนเลยญาติโยมทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเล็กๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา หรือเป็นพืชมีพิษสร้างโทษก็ได้ ทั้งหมดล้วนมาจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆเหล่านั้น ส่วนสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ละเลย ก็เพราะขาดสติ ขาดความรู้เท่าทันการทำงานของจิต และมองไม่เห็นผลลัพธ์ในระยะยาว จึงปล่อยให้กระทำไปตามความเคยชิน หรือตามอวิชชาความไม่รู้ อาตมาจะอธิบายการทำงานของจิตที่เป็นเหตุแห่งกรรมนี้ให้เห็นเป็นขั้นตอน เพื่อให้เข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้นใน3 นาทีนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผัสสะและเวทนา ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากการกระทบกันของอายตนะทั้ง 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ กับอารมณ์ภายนอก เช่น เห็นรูป ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้รส สัมผัสกาย หรือคิดนึกเรื่องราวต่างๆ นี่เรียกว่าผัสสะ เมื่อเกิดผัสสะขึ้น ก็จะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเวทนา คือสุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ อุเบกขา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ขั้นตอนที่ 2 สัญญาและสังขาร เจตนาคือหัวใจของกรรม หลังจากมีเวทนาแล้ว จิตก็จะสัญญา คือจำได้หมายรู้ในสิ่งนั้นๆ เช่น จำได้ว่าสิ่งนี้สวย สิ่งนี้ไม่สวย กลิ่นนี้หอม กลิ่นนี้เหม็น เมื่อจำได้หมายรู้แล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ สังขารหรือการปรุงแต่งของจิต ตรงนี้แหละที่เจตนาหรือความตั้งใจเกิดขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ แปลว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนานั่นแหละว่าเป็นกรรม ไม่ว่าจะเป็นเจตนาดีหรือเจตนาร้าย แม้เพียงความคิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในใจ ก็ถือเป็นกรรมทางใจที่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบุญหรือบาปแล้ว ขั้นตอนที่ 3 กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และผลของกรรม เมื่อเจตนาเกิดขึ้นแล้ว จิตก็จะผลักดันให้เกิดการกระทำ หากเป็นเจตนาดีก็นำไปสู่กุศลกรรม คือกรรมดี ทั้งทางกาย วาจาและใจ เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดวาจาสุภาพ การคิดเมตตา หากเป็นเจตนาร้ายก็นำไปสู่อกุศลกรรม คือกรรมชั่ว ทั้งทางกาย วาจาและใจ เช่น การเบียดเบียน การพูดหยาบคาย การคิดอาฆาตพยาบาท แม้การกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การเก็บขยะเพียงชิ้นเดียว การพูดให้กำลังใจใครบางคน การคิดอิจฉาริษยาเพียงแวบเดียว สิ่งเหล่านี้ล้วนสะสมเป็นบุญเป็นบาป เป็นพลังงานที่จะส่งผลให้ชีวิตเราดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง ทั้งในภพชาตินี้และภพชาติหน้ากำหนดภพภูมิที่เราจะไปเกิดในอนาคต ควรปฏิบัติอย่างไร ฉะนั้นเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในความประมาทญาติโยม ควรเจริญสติให้รู้เท่าทัน ความคิดคำพูดและการกระทำของตนเองอยู่เสมอ เมื่อมีผัสสะกระทบให้หยุดพิจารณาสักนิดก่อนที่จะปรุงแต่งเจตนา ตรวจสอบว่าจิตของเรากำลังคิดดี พูดดี ทำดีอยู่หรือไม่ เปรียบเหมือนคนเฝ้าประตูเมืองที่ต้องคอยตรวจสอบผู้เข้าออกเสมอ ไม่ให้คนร้ายเข้าเมืองได้ เมื่อรู้ตัวว่ากำลังคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ก็ให้เรียบยับยั้งและปรับปรุงแก้ไขเสีย นี่คือการสร้างเหตุแห่งบุญและป้องกันเหตุแห่งบาป อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติ มีปัญญา รู้เท่าทันการทำงานของจิต และสามารถสร้างสรรค์กรรมดี อันเป็นหนทางแห่งความสุข ความเจริญ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเทอญ หากญาติโยมสนใจธรรมะดีๆ เช่นนี้ ขอฝากช่องลิงเฝ้าวัดไว้ด้วยนะ